อ่ะ อันนี้บริบทมันอย่างนี้เดี๋ยวผมต้องอธิบายให้ฟังเพราะว่าถ้าไม่อธิบายนี่มันยากคือคนนี้คือสารวัตร ช่วงนี้ก็คือว่าเขาก็ปกติเนี่ยเขาทำงานหนักมาเป็นปกติแต่ไอเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นตอนที่เขาขับรถไปตอนเช้าแล้วเขาหลับในไปวูบหนึ่ง คือ ไม่กี่วินาทีอ่ะแต่ได้ยินเสียงแตรรถบีบแล้วก็ตื่นปึ้งแล้วก็หักพวงมาลัยทันไม่งั้นกูตายไปแล้วไอ้รถที่บีบแม่งรถ18ล้ออ่ะรถพ่วงอ่ะก็เลยจอดข้างทาง ปุ๊บเนี่ยเขาก็เนี่ย now he realized that he couldn't ignore it any longer ไอ้ที่เขาแม่งง่วงเหงาหาวนอนอะไรเงี้ยพอไปอยู่ที่ทำงานนะถ้าเขานั่งคนเดียวนะบางครั้งเขาก็หลับผล็อยหลับไปดื้อๆอย่างเงี้ยถ้าไม่มีใครมาคุยด้วยเขาอะเนี่ยแล้วเขาบอกว่าไอ้อาการเนี่ย
ไอ้
เหนื่อยล้า
the fatigue wasn't natural ก็คือ
เหนื่อยล้า
การอ่อนล้าเหนื่อยล้า
ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
ไม่ธรรมชาติ
นะ
มีบางอย่าง
something was wrong
มีบางอย่างผิดปกติอะค่ะ
คราวนี้เขาตระหนักว่าไม่อาจเพิกเฉยอีกความอ่อนล้านี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องปกติ ก็ได้เหมือนกันไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องปกติแต่เป็น
ปัญหา เป็นปัญหา
เออ
แต่เป็น
อันนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
เป็น
มันผิดไปแล้วมันมีความ
แล้วเดี๋ยวไปหาหมอนะหมอวัดปึ้งปุ๊บโอ้ค่าน้ำตาลเกินเพียบเลยค่าน้ำตาลสูงมาก เป็นเบาหวาน แล้วก็วัดความดันก็รู้สึกความดันสูงด้วยแต่อาการที่หนักเลยก็คือเบาหวาน
แต่เป็น
แต่เป็น
ปัญหา
โรคเลยเหรอคะ
ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมใช้ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนี่ยเพราะว่าข้างหลังเนี่ยผมจะใช้อันนี้
ผิดปกติ
แต่เป็นอาการผิดปกติ
ความ
เข้าใจยังที่ผมใช้ไอ้ตรงนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าถ้าแต่ความอ่อนล้านี้ไม่ใช่เรื่องปกติแต่เป็นอาการผิดปกติคนอ่านแม่งงชิบหายเลยเข้าใจป่ะวิธีเราก็ต้องไปพลิ้วไอ้ตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าเราต้องพลิ้วไปเนี่ยเราอย่าไปตายตัวว่าเฮ้ยมันต้องไปอย่างนี้เฮ้ยมันต้องไปอย่างนี้มันไม่ได้ไงคือพอมันเจอแล้วมันจะไปไม่เป็น
ไม่ได้ถูกวางยาใช่ไหม
ยังนึกว่าถูกวางยา
เบาหวาน
เปล่าเป็นเบาหวาน
ความยาในร่างกาย
ผมก็ไม่มีประสบการณ์ไงไม่รู้จักผู้ป่วยเบาหวานว่าเป็นแล้วมันอ่อนเพลียจริงหรือเปล่า
อืมน้ำตาลตกอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันตอนหลังก็หมอก็ให้พกทอฟฟี่แล้วก็บอกว่าเวลาหิวๆบางทีเนี่ยก็หาแอปเปิลไว้ใกล้ๆไอ้โต๊ะทำงานคุณมีแอปเปิลไว้แล้วหิวก็กินแอปเปิล หมอสั่งมาอย่างนี้ อ่ะ For the first time Joe sensed something like sorrow in his voice
For the first time Joyce
รู้สึก ได้ถึง รู้สึกได้ถึง
said something like sorrow in him รู้สึกถึงความโศกเศร้าในเสียง
ตรงเป๊ะ
เจือปนในเสียง
เป็นครั้งแรกที่โจรู้สึกว่าน้ำเสียงของเขาจุดจุดจุดความเศร้า
เจือไปด้วย
แฝง
ยากไปเล่นท่ายากไป
แฝง
แล้วเจือไปด้วยมันไม่ค่อยใช้กับความรู้สึก
แฝง
แฝง
แฝงความเศร้า เล่นท่าง่ายอย่าเล่นท่ายาก เนี่ย
ตอนใช้คำว่าเจือนี่เรายังโอ้โหแบบคำแบบนึกไม่ออกเลยแบบใช้ดีแต่ว่า
ไม่มัน
ไม่เจือมันไม่ใช้กับความรู้สึกเจือมันใช้กับสิ่งที่เป็นรูปธรรม
ทำในหัว
อ๋อ
แล้วคนอ่ะ
คน
ระคนที่ใช้ได้กับความรู้สึกก็ใช้ได้
แล้วคน
อารมณ์แบบว่าเสียงเจือหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ระคน ไม่ได้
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 ไม่เคยได้ยิน
ไม่ได้ไม่ได้
คือไอ้
ไม่ได้แต่คนรุ่นใหม่มาใช้ไงมันหาไม่เจอ
พูดกลั้วหัวเราะเนี่ยนะ มันใช้ได้นะเศษวิทย์อะไรวะ
กลัวเหรอ
กลั้วหัวเราะพูดกลั้วหัวเราะเนี่ยได้
กลัวหัวเราะ กลัวหัวเราะอ้อ
อืมก็เก่า
คือไอ้ถ้ามันเป็นท่าทางอ่ะลองไปทำดูว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า
acting เก่งนะ
ต้องไปเรียน acting เหรอ
acting ก่อน
อ่ะ
เรียน acting เพื่อทำให้งานแปลดีขึ้น
Yeah, something significant มาอีกแล้ว
Significant ไหมเลย
ใช่
ชีวิตใช่
Something
โอ้ยขอโทษ
เดี๋ยวสั่งสิ
To have happened to make him
Something significant had to have happened to make him change his life so completely.
เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล
เปลี่ยนชีวิตกันไปตลอดกาล
มีสิ่ง
ไม่ใช่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเปลี่ยน
อย่างสมบูรณ์
ความ
ชีวิตเขาไปอย่างไอ้
โดยสิ้น
อ๋อไปโดยสิ้น
ถาวร
วิถีชีวิตของเขาโดยสิ้นเชิงอะไรประมาณนี้
เชิง
ใช่น่าจะเกิด
ใจสำคัญ
เรื่องเหรอ
ที่ทำให้เขาเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างสิ้นเชิง
เรื่อง
เกิดเรื่องสำคัญ
เหตุการณ์
ระวังนะเวลาเจอไอ้ประโยคง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะต้องตั้งสติดีๆนะหลุดนิดเดียวแม่งไปเลยแล้วทำไมถึงต้องให้ตั้งสติดีๆเพราะว่าไอ้ตอนแก้รอบที่หนึ่งเนี่ยก็จะไม่เห็น เวลาเจอประโยคง่ายๆแบบเนี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นง่ายๆทุกคำเลยว่ากูต้องตั้งสติดีๆ
เกิดเหตุการณ์แล้วนี่ครับ
ฮะ
เกิดเหตุการณ์สำคัญนะ
น่าจะเกิดเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เขาเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างสิ้นเชิง
เราไม่รู้ว่ามันคือเหตุการณ์อะไร
มันไม่ค่อยดีเรื่องดีกว่าเรื่องสำคัญนี่ไม่เจาะจงแบบระบุชัดเจนคือเราเป็นสายสุนทรภู่เราจะไม่กักสุนทรภู่ไม่เคยแทงกักเลือกคำมาแต่ละทีนี่หูพริบเป๊ะแบบชนิดแบบโคตรเป๊ะ ชนิดแบบแก้ไม่ได้แม้แต่คำเดียวอะกลอนสุนทรภู่อะสังเกตไหมกลอนสุนทรภู่ที่เบ่งๆทั้งหลายแหล่ไอ้ประเภทไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารักเขา ไอ้ประโยคนี้แปลยากอ่ะผมแปลให้เลย
ฉันว่า
ฉันว่าในที่สุดเราก็มาจำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ
นะ
อืม
I guess we finally
We went on something we don't remember
even on everything we just remember.
ไอ้นี่ผมจำบริบทไม่ได้ด้วย
ว่าในที่สุดเราก็
เราจำแต่
ใน
มา
เราจำแต่ภาษาไทยพอนะ
ที่สุดเราก็มา
มา
สามพยางค์
ถึงจุดที่
ถูกสองอันคำกลางไม่ถูกไอ้จุดนี่เป็นคำที่ผมไม่ชอบเลย
เออ
ผมให้ใช้แค่จุดชมวิวเนี่ย
ถึงคราวที่
ถึงคราวที่
ไม่ใช่
ถึง
แรงกว่านั้นดิ เพราะมันเป็นด้วยซ้ำมากำกับ
ถึงขั้น
ถึงขั้นที่
โอ้โห
เราจำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าบริบทมันว่ายังไง
ถึงที่สุดแล้ว
แล้วกูเอามาทำไมวะประโยคนี้ที่ผมว่าประโยคนี้มาเนี่ยเพราะว่า something ตรงนี้แปลยาก แปลยากมากด้วย
We finally went on
ถูกป่ะคือมันง่ายทุกคำเลยแต่มันแปลโคตรยากเลยประโยคนี้ นักแปลกับแปลอะไรก็ไม่รู้พวกนี้แล้วบอกให้มาเรียนก็ไม่มาเรียน
เรา
ณจุดนี้
เราชอบพูดกัน
อันนี้มันเป็นเรื่องของการนี่การทรมานอีก ฝ่ายหนึ่ง
One thing about intimate
ทีนี้เขาสอนไอ้คนทรมานมันเป็นมือใหม่มันยังทรมานไม่เป็น
Until
ข่มขู่ไม่เป็น
can always think of something worse than
totally If you leave your imagination room
I worse than you
เออ
I leave their imagination room คืออะไร
ให้
ให้จินตนาการเอง
ปล่อยให้มีโอกาส
ไปเองอ่ะให้คิดไปเอง
ปล่อยเวลาให้มีให้จินตนาการให้คิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้แปลตรงได้นะจินตนาการเนี่ย
ให้จินตนาการ
คือคนเนี่ยถ้ามันขู่บ้างทำร้ายบ้างแล้วเนี่ยแต่ถ้ามันทำไม่หยุดเลยเนี่ยอีกฝ่ายมันก็
ไม่
มันต้องปล่อยออกไปแล้วให้เนี่ยมันอยู่คนเดียวแล้วมันก็คิดไงต่อไปมึงจะทำอะไรกูวะประมาณนี้อารมณ์มันประมาณนี้
อ่า
จะสยองขึ้นไปครับ
เข้าใจกัน
คือปล่อยให้คิดไป
ปล่อยให้กลัว
ใช
ปล่อยให้กลัวปล่
เอง
่
อยให้
ปล่อยให้มันน่ากลัวกว่า
ใช่
สิ่งหนึ่งในการ
อะไรอย่างเงี้ย
สิ่งหนึ่งเกี่ยวกับการข่มขู่ก็คือผู้คนคิดเลวร้ายกว่าที่คุณทำได้ถ้าคุณปล่อยให้มีเวลาจินตนาการไอ้เนี่ยถ้าคุณปล่อยให้มีเวลาจินตนาการเนี่ยเป็นส่วนที่นักแปลแปลถูกผมก็เลยไม่แก้ของพี่นะแต่ส่วนอื่นเนี่ยพี่เละเทะเหมือนกันนะ <laughs> พี่เละเทะเหมือนกันนะ
คิด เนี่ย
คิดถึงสิ่งที่เลวร้ายกว่า
ยังไม่สละสลวย ที่เนี่ยถูก ที่อยู่ท้าย
การกระทำที่เลวร้ายกว่า
ไม่ใช่
การทรมานการทารุณ
เรื่อง
ไม่ใช่เรื่อง มันพูดกันนะสองคนเนี่ยมันต้องให้เข้าปากตัวละครนะ อีกคำเดียวแต่สองพยางค์ และคำเนี้ยครูภาษาไทยมักจะบอกว่ามันใช้ไม่ได้ มันไม่เป็นภาษาไทยผมบอกมันไม่เป็นภาษาไทยตรงไหนมันขึ้นกับบริบท
ไม่เป็นภาษาไทยเหรอสักครู่นะ ไม่ถึง
จุดจุดจุดที่
จุดจุดจุด
ที่เราที่ถึงที่
อะไรที่ครับ
อะไรที่
อ๋อคิดอะไร
คือไอ้ที่มันไม่เป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ติดกันว่ามันเป็นอะไรที่ไอ้ตรงนั้นไม่เป็นภาษาไทยเพราะว่ามึงพูดมาเลยมันเป็นอะไรก็ว่ามาเลยแต่อันเนี้ยผู้คนคิดอะไรที่เลวร้ายกว่าที่คุณทำได้ฮะมันเข้าสุดเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวสำหรับการแปลให้ดูว่าอะไรมันเข้าสุดแล้วเอาไปเลยไม่ต้องไปกลัวใจถึงๆหน่อย